สวัสดีครับ มาพบกับ The Top Good Car อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามีรถมาให้ชมกัน หนึ่ง คันนะครับ ในราคาแสนกลางๆเท่านั้นเองนะครับ คันนี้เป็น TOYOTA ALTIS หนึ่งจุดหก อี นะครับ เป็นรถบ้านแท้มือเดียวจากป้ายแดงนะครับ รถใช้น้ำมันล้วนนะครับ ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สเลยนะครับ สภาพสีโดยรวมคันนี้นะครับผมตีให้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สีสันสวยงามเงาฉ่ำนะครับ แลกเกอร์ไม่มีลอกไม่มีร่อนแม้แต่จุดเดียวเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ รถเป็นบอดี้เดิมๆนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ ทางเราเช็คมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ รถคันนี้ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ไมล์น้อยมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมรายละเอียดคันนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม มาเลยครับ เริ่มกันที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับ ดูที่ไฟก่อนนะครับ ไฟเป็นแบบหลอดไฮโดรเจนนะครับ ระบบไฟใช้งานได้ปกติทั้งสองฝั่งนะครับ ทางผมเช็คมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ คันนี้มาพร้อมกับแม็กขอบ สิบห้า นะครับ รัดยาง หนึ่งเก้าห้า หกห้า สิบห้า เป็นของ Bridgestone Turanza นะครับ ยางปี ยี่สิบสี่ ดอกหนาๆนะครับ สภาพใช้กันอีกยาวๆได้เลยนะครับ ระบบเบรกนะครับ เป็นระบบเบรกดิสสี่ล้อนะครับ ใช้งานได้ปกติผ้าเบรกเหลือเยอะนะครับ ทางเราทำการเช็คให้หมดแล้วนะครับ ตัวคิ้วกันกระแทกข้างประตูนะครับ ตัดโครเมียมตรงกลางก็ไม่ลอกไม่ร่อนไม่เผยอนะครับ แนบชิดสนิททุกจุดนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวในตัวมาให้แบบนี้นะครับ ตัวรีดน้ำกระจกก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ ทั้งสี่บานเลยนะครับ ในส่วนของไฟท้ายนะครับ ก็เป็นไฟท้ายแท้เดิมจากโตโยต้าไม่แตกไม่ร้าวนะครับ สภาพยังสวย คันนี้เป็น หนึ่งจุดหก อี นะครับ โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบทั้งหมดนะครับ ดูไฟท้ายนะครับ เช็คให้หมดเรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้ปกติทั้งหมดนะครับ มีไฟทับทิมมาให้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในคันนี้กันนะครับผม มาครับ เปิดเข้ามานะครับ ภายในก็จะสะอาดสะอ้านประมาณนี้เลยนะครับ ทางเราทำการสปาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ คันนี้มาพร้อมเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นนะครับ ถือว่าวิ่งค่อนข้างน้อยนะครับ อันนี้เป็นเลขไมล์แท้นะครับ มีประวัติสามารถตรวจสอบได้เลยนะครับ พวงมาลัยนะครับ หุ้มหนังยูริเทนแบบนี้นะครับ หนังยังตึงๆ มีรอยหนังอยู่ครบชัดเจนนะครับ คอนโซลคันนี้นะครับ ก็จะมีรอยแตกร้าวแบบนี้นะครับ แต่ถือว่าสภาพโดยรวมถือว่ายังสวยอยู่นะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะมีรอยแตกร้าวบ้างเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ไม่มีผลต่อการใช้งานแน่นอน คันนี้มาพร้อมวิทยุเดิมๆจากโรงงานเครื่องเสียงเดิมโรงงานนะครับ ระบบแอร์เป็นแบบแมนนวลนะครับ แอร์เย็นฉ่ำทางเราเช็คระบบแอร์ให้เป็นที่เรียบร้อยพร้อมใช้งาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับ หนังหัวเกียร์สวยๆแบบนี้นะครับ ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างของคันนี้นะครับ ได้เป็นเบาะหนังเดิมๆจากโรงงานนะครับ สภาพแบบนี้เลยนะครับ มีริ้วรอยเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ดูสภาพหนังนะครับ ถือว่าสวยนะครับ หนังยังตึงๆ ฟองน้ำแน่นๆแบบนี้นะครับ ยังไม่ยุบ นะครับเราทำการติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันนะครับเพื่อวิสัยทัศน์ในการมองเห็นนะครับ ให้ใหม่ทั้งคันแบบนี้นะครับใช้เป็นของฟิล์ม Master ยู เอส เอ นะครับหน้า สี่สิบ ข้าง หกสิบ นะครับเดี๋ยวเรามาดูห้องผู้โดยสารด้านหลังกันครับผม มาห้องผู้โดยสารด้านหลังก็ถือว่ากว้างขวางนะครับเราทำการสปาให้นะครับในส่วนของพรมพื้นนะครับขาวสะอาดนะครับพรมหลังคานะครับขาวสะอาดนะครับ ในส่วนของเบาะนะครับ ดูสภาพเบาะนะครับอันนี้หนังเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ดูสภาพเบาะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องสัมภาระด้านหลังกันครับเข้ามาด้านหลังถือว่ากว้างขวางแบบนี้เลยนะครับในส่วนฝากระโปรงด้านหลังนะครับน็อตไม่มีขยับแม้แต่จุดเดียวนะครับ น็อตไม่มีขยับเลยนะครับรถไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักนะครับมาร์คเดิมโรงงานนะครับเม็ดสปอตเดิมๆจากโรงงานแบบนี้นะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับเม็ดสปอตเดิมจากโรงงานนะครับซีลกาวเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลย นะครับรถไม่มีโดนท้ายมาแน่นอนนะครับอันนี้เปิดให้ดูเลย นะครับผมคันนี้จะมีแม่แรงแล้วก็ตัวขันน็อตล้อแล้วก็มียางอะไหล่ให้นะครับอันนี้เราเปิดออกมาให้ดูก่อนนะครับว่า เป็นรถเดิมๆเม็ดสปอตเดิมๆทุกจุดนะครับเดี๋ยวยางอะไหล่ทางเราทำการใส่ให้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์คันนี้กันเลยครับผมมาครับ เครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก หรือเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย นั่นเองนะครับทางเราทำการเช็คระบบเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างน้ำหล่อเย็นระบบความระบายความร้อนต่างๆให้หมดเป็นที่เรียบร้อยพร้อมใช้งานแน่นอน นะครับ ดูสภาพนะครับ ห้องเครื่องจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับส่วนบอดี้รถนะครับน็อตฝากระโปรงไม่มีถอดนะครับ เม็ดสปอตเดิมๆคานหน้าเดิมๆนะครับน็อตไม่มีขยับแม้แต่จุดเดียวเลยนะครับดูคานหน้านะครับดู น็อตคานนะครับ เดิมๆแบบนี้นะครับ น็อตฝาโปรงไม่มีถอด นะครับโลโก้อยู่ครบมกอยู่ครบโลโก้โตโยต้า นะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์คันนี้กันคร่าวๆกันนะครับผมมาครับ เสียงเครื่องยนต์คันนี้ก็จะเงียบๆประมาณนี้นะครับรถ วิ่งทางไกลได้แน่นอนนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับแอ่งด้านล่างไม่มีเยิ้ม นะครับ ระบบน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำหล่อเย็นเราถ่ายเปลี่ยนให้ทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปค่าตัวของเจ้า Toyota หนึ่งจุดหก อี คันนี้กันครับผมมาครับ มาครับสรุปค่าตัวของเจ้า Toyota Altis หนึ่งจุดหก อี คันนี้นะครับคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งให้ทั่วไทยนะครับผมส่งเองกับมือถึงมือลูกค้าแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้ในเบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า สาม สี่ เจ็ด หก เก้า นะครับถ้าไม่อยากพลาดรถสวยๆคุณภาพดีๆแบบนี้นะครับฝากกดติดตามเพจ The Top Good Car ไว้ด้วยนะครับผมจะพยายามคัดรถคุณภาพมาให้ลูกค้าได้เลือกชมกันนะครับวันนี้ The Top Good Car ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ